สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูบีสอนวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบีนะคะ จะพานักเรียนชั้นป .5 นะคะ ไปเรียนรู้การสร้างแบบจำลองของ วัฏจักรน้ำนะคะ ซึ่งเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำหรือมันมีขั้นตอนการทำอย่างไรล่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ไม่ยากเลยมีแค่ 4 อย่าง 1. ดินน้ำมันไร้สารพิษ 2. จานกระดาษ 3. กรรไกร และ 4 นั่นก็คือปากกาเมจิกนะคะ
ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ว่าแบบจำลองวัฏจักรน้ำเนี่ยมีขั้นตอนการทำอย่างไร ซึ่งมันไม่ยากเลยนะคะ ไปดูกันเลย
มาดูที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็นำจานกระดาษนะคะ มาเขียนด้วยปากกาเมจิกก่อนนะคะ หัวข้อก็คือวัฏจักรน้ำ จากนั้นเราก็นำดินน้ำมันนะคะ มาปั้นเป็นรูป ก้อนเมฆภูเขาต้นไม้นะคะ ตามจินตนาการของเรานะคะ นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะ ระหว่างการปั้นเนี่ยต้นไม้ ก้อนเมฆจะปั้นเป็นรูปแบบไหนก็ได้ตามจินตนาการของเรา แต่นักเรียนควรศึกษาหาความรู้ก่อนว่าวัฏจักรน้ำเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้วัฏจักรน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ
และนี่นะคะคือผลงานนะคะ แบบจำลองวัฏจักรน้ำนะคะ ที่คุณครูและเพื่อนๆนะคะ ได้นะคะร่วมกันสร้างนะคะ เมื่อครั้งที่คุณครูไปอบรมนะคะที่ม.ราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วคุณครูก็ได้นำนะคะ มา จัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งคุณครูก็มีภาพนะคะ ภาพขณะที่คุณครูทำกิจกรรมสร้างแบบจำลองวัฏจักรน้ำมาฝากนักเรียนกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าคุณครูจะได้รับชมผลงาน การสร้างแบบจำลองวัฏจักรน้ำของนักเรียนชั้นป.5 อย่างสวยงามนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ